สิ่งที่คุณกำลังกังวลใจอยู่ตอนนี้ว่ามันจะผ่านไปได้หรือเปล่า แล้วไพ่เขาจะบอกว่ามันผ่านไปได้ไหมนะคะ มาเปิดไพ่ทำนายกันนะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันก่อนนะคะว่าเป็นการเปิดดูเพื่อเช็คว่าในตอนนี้คุณกำลังกังวลใจเรื่องอะไรก็แล้วกันเนาะ จะเป็นความรักการงานหรือว่าการเงินหรือเรื่องอะไรนะ เดี๋ยวดูซิว่าในตอนนี้ตัวคุณเองกังวลใจเรื่องอะไร เป็นการดูแบบรวมๆกองไพ่โดยรวมๆ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะคะ รับไปเฉพาะที่เป็นพลังงานบวกเท่านั้นนะ คุณกังวลใจเรื่องอะไรอยู่ Two of Pentacles Four of Wands Nine of Wands ในตอนนี้ดูเหมือนว่าคุณกำลังกำลังกังวลใจเรื่องหน้าที่การงาน หรือว่าเพื่อนร่วมงาน น่าจะเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะนะ เออ คือ คือเหมือนแบบว่ามีความกังวลใจกับว่า เออ เรื่องงานหรืออะไรอย่างเงี้ย มันดูมีความมั่นคงไหม ตัวคุณอาจจะมองหางานใหม่ หรือกำลังคิดจะเปลี่ยนงานหรืออะไรพวกนี้เนาะ สิ่งที่คุณกังวลใจก็ดูเหมือนว่าเพื่อนร่วมงานหรือว่าการทำงานของคุณมันมี เอ่อ อะไรที่มันขัดแย้งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วดูเหมือนว่าถ้าดูจากไพ่อะ ดูเหมือนว่าจริงๆแล้วการงานก็ดูเหมือนจะโอเคนะ ก็ดู แล้วก็เพื่อนร่วมงานก็ดูเหมือนจะโอเค แต่ว่าคุณอาจจะคิดที่จะแบบเออมองหาโอกาสใหม่ๆ หรือว่าคนที่ทำอยู่ในตอนนี้มันมีอะไรที่เราอาจจะรู้สึกว่า เอ่อ เรากับเขาเหมือนแบบไม่โอเคกันหรืออะไรกัน หรือมีเรื่องขัดแย้งกันหรืออะไรประมาณเนี้ย เออ มันมีความเหมือนแบบว่ามีใครทำอะไรแล้วรู้สึกเหมือนแบบทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจนะ แล้วมันก็เลยเกิดความขัดแย้งกันแบบเกี่ยวกับการประสานงานหรืออะไรแบบนี้ มันเลยรู้สึกว่ามันทำให้คุณกังวลใจ อ่ะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณกังวลใจเรื่องงานนะ คุณจะผ่านมันไปได้หรือเปล่า คุณจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ไหมนะคะ คุณจะผ่านไปได้ไหม Temperance The Magician อืม ดูสิ โอเค คุณผ่านไปได้นะ มันอาจจะรู้สึกว่าช่วงเวลามันอาจจะแบบ เอ่อ ไปๆมาๆเหมือนแบบว่า เอ้ย ทำไมมันไม่ผ่านไปสักทีหรืออะไรอย่างเงี้ย อดทนสักนิดนึง เบ้นมองว่าคุณจะผ่านไปได้ เพราะหนึ่งคือคุณเป็นคนที่เก่งและมีความสามารถ คุณเป็นคนที่ดีลกับอะไร คือแบบเก่งรอบด้านอยู่แล้ว คุณมีความมั่นใจในระดับหนึ่ง แต่เพียงแค่ว่าอาจจะมีใครทำให้คุณจึ๊กๆ หรือรู้สึกแบบรำคาญใจ หรือรู้สึกว่ามันสะเทือนถึงความมั่นคงในหน้าที่ของคุณในการงานของคุณณช่วงนี้เท่านั้นนะ เบ้นมองว่าดีไม่ดีเจ้านายของคุณหรือว่าคนที่มี อำนาจสูงกว่าคุณอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเข้ามาช่วยเหลือเขาจะเข้ามาเคลียร์เรื่องนี้ให้กับคุณให้มันผ่านพ้นไปได้แล้วคุณเหมือนแบบดีไม่ดีผ่านเรื่องนี้ไปแล้วคุณอาจจะแบบได้มีโอกาสที่จะได้รับ ตำแหน่งใหม่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องการงานก็ได้นะหรืออาจจะมีโปรเจกต์ใหม่เข้ามาซึ่งตัวคุณเองคือแบบ จะมีคนเข้ามา offer ให้อ่ะเออเข้ามา offer คือมาช่วยเหลือหรืออะไรอย่างเงี้ยอะเรื่องงานของคุณอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ โปรเจกต์หรืออะไรที่ทำอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ถ้าเกิดสมมติเป็นเรื่องนี้ก็คือจะมีคนเข้ามาช่วยแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะเปลี่ยนงานหรืออะไรอย่างเงี้ยอดทนรอสักนิดมีเกณฑ์ย้ายงาน นะถ้าเกิดคุณคิดจะย้ายงานก็มีเกณฑ์ย้ายงานแล้วก็จะมีมีมีคนมา offer ให้เองอ่ะมีมีงานจะเข้ามาหาคุณเองโดยไม่มองว่าบางทีคุณอาจจะไม่ได้หาเลยไม่ต้องแบบส่งเรซูเม่ ซี วี ไปไปหางานเลยด้วยซ้ำอาจจะมีคนชักชวนคุณไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะอืมถ้าเกิดเป็นเพื่อนร่วมงานหรืออะไรอย่างเงี้ยดูเหมือนว่าเดี๋ยวเจ้านายหรือจะมีคนที่รู้สึกตำแหน่งใหญ่กว่าสูงกว่าเขาจะเข้ามาช่วยเหลือเขาจะเข้ามาเคลียร์ให้กับคุณยื่นมือช่วยคุณนะคะนะโอเคขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้ไม่ต้องกังวลสบายใจได้ บ๊ายบายค่ะ